ก็สมน้ำหน้าคุณกันจอมพลังเลยที่ตอนนี้โดนกระแสสังคมบางส่วนบางส่วนตีกลับและต่อว่าไหนจะยังโดนพวกมีตำแหน่งในภาครัฐโจมตีอีกเพราะดันไปมี something กับไอ้แป้งคนนั้นก็สมควรโดนด่าแล้วคุณกันจอมพลังอะตอนน้ำท่วมก็ดันเสนอหน้าไปช่วยทุกที่เลยพวกสสบางคนภาครัฐบางคนเขาลงพื้นที่แค่ไปถามไถ่สารทุกข์สุขดิบเพื่อจะเอาเข้าไปประชุมในสภาเขาทำแค่นั้นไงคุณกันเสือกไงเสือกเอาของไปบริจาคเสือกไปช่วยคุณตาคนหนึ่งที่ต้องใช้ถังออกซิเจนออกมาจากบ้านที่โดนน้ำท่วมเสลอไงเกินหน้าเกินตาไหนจะประชาชนคนธรรมดาที่ไปพึ่งพาให้คุณกันช่วยเพราะโดนกลุ่มผู้มีอิทธิพลหรือผู้มีอำนาจรังแกและไม่ได้ความยุติธรรมคุณกันก็เสลออีกไปช่วยเขาทำให้เขาได้รับความยุติธรรมทั้งนั้นนะประชาชนเดือดร้อนเขาไปร้องทุกข์ตั้งหลายที่ไม่มีใครช่วยเขาคุณกันเสือกไปช่วยเขาก็สมน้ำหน้าและที่โดนด่าไหนจะเรื่องบังเกอร์อีกไหนจะเรื่องเสื้อเกราะอีกไหนจะโดรนอีกกล้องอินฟราเรดอีกและอย่างอื่นบาบาบาเต็มไปหมดทำเกินหน้าเกินตาไงก็สมควรแล้วล่ะและพอออกมาแถลงเกี่ยวกับมูลนิธิตัวเองก็ดันตอบไม่ตรงประเด็นกับคนที่เขาถามอีกพร้อมใจจับมือกันไปถามเลยนะเริ่มจากอิสริดดกและหัวหน้าอิสริดดกก่อนเลยก็ประชาชนเขาฝากถามมาถ้าเขาอยากได้เงินคืนจะได้เงินคืนไหมคุณตอบไม่ตรงคำถามเขาก็เลยถามซักไซถามไม่เลิกอยู่แบบนั้นนะถามจนไม่มีช่องไฟให้คนตอบได้ตอบคนตอบก็ดันตอบไม่ทันเองอะเนี่ยนั้นผมยกตัวอย่างอย่างหนึ่งนะผมชอบกินข้าวเหนียวหมูอยู่ร้านหนึ่งกินมาหลายเดือนแล้วร้านนี้อร่อยและดีแต่พอผ่านมาหลายเดือนจนผมได้รู้ความจริงว่าป้าคนขายข้าวเหนียวหมูคนนี้เขาไม่ได้ย่างเองเว้ยเขาให้คนอื่นย่างแล้วเขาก็เอามาขายแม่งผมโคตรเสียความรู้สึกเลยผมว่าจะไปเอาเงินทั้งหมดคืนที่ผมเคยกินกับป้าคนนี้มาผมจะทวงคืนให้หมดเลยอ้าวก็นั่นมันเงินผมอะป้าหลอกผมอะป้าไม่ได้ย่างเองตามนั้นและส่วนตัวอิสริดกนางตะกวดเอ้ยไม่ใช่นางประกวดที่สตอและปลาสลิดพูดไทยคำอังกฤษคำเขาถามคุณกันประมาณว่าทั้งเสื้อเกราะยุทโธปกรณ์ทางทหารเขามีหน่วยงานที่ต้องช่วยเหลืออยู่แล้วคุณกันจะไปทำทำไมอันนี้ผมรวบรับคำถามมาให้นะเพราะจริงๆแล้วอิสริดกเขาพูดยาวกว่านี้นั่นกูจะตอบมึงนะอิสริดกก็เพราะภาครัฐและหน่วยงานที่ช่วยทหารเขาไม่ได้ทำไงถ้าเขาเอางบประมาณตรงนั้นมาซื้อทหารแนวหน้าก็คงไม่ต้องมาขอคุณกันหรอกส่วนคุณกันก็เสือกอีกเสือกไปจัดหามาให้เขาอีกทำให้เขามีทั้งบังเกอร์ให้ประชาชนและทหารได้มีที่หลบภัยนะเสือกไปช่วยเขาทำไมเกินหน้าเกินตาไงและกูขอถามมึงได้บ้างไหมอิสริดกมึงเป็นแค่ตะกวดเอ้ยไม่ใช่มึงเป็นแค่นางประกวดมึงเคยทำอะไรเพื่อประเทศชาติยังออกมาติเขามึงทำได้แบบเขาไหมหลักการอย่างเดียวมันใช้ไม่ได้นะเว้ยมันต้องลงมือทำด้วยเว้ยสลิดกมึงพูดอย่างเดียวเนี่ยแล้วเสื้อเกราะมันจะลอยมาบังเกอร์จะเกิดให้มึงเหรอทหารจะปลอดภัยจากปากมึงเหรอมันก็ไม่ใช่และส่วนคำถามที่ผมชอบที่สุดเลยจากผู้มีตำแหน่งผมขอเรียกเขาว่าน้ำแข็งนะขออนุญาตย้ายสถานที่นิดนึงน้องน้ำแข็งก็ออกมาโจมตีเรื่องที่คุณกันช่วยทหารนี่แหละก็รู้อยู่แล้วว่าน้องน้ำแข็งคนนี้เขาไม่ชอบทหารคุณกันก็เสลอไปช่วยทหารไม่เข้าตาเด็กเขามีอำนาจมากกว่าเขาก็เล่นงานเอาเด็กเขาต้องปกป้องเพื่อนเขาที่หนีทหารแต่ผมชอบนะที่คุณน้ำแข็งออกมาว่าคุณกันว่าเป็นเครื่องมือในทางการเมืองหรือเปล่าเป็นเครื่องมือให้กับไอ้แป้งหรือเปล่าอันนี้ผมเห็นด้วยกับเขาและน้ำแข็งก็ยังลั่นออกมาอีกว่าประชาชนเขารู้เออใช่ประชาชนเขารู้ว่าไอ้แป้งคนนั้นเป็นคนไม่ดีและประชาชนเขาก็รู้ด้วยนะว่าไอ้เพื่อนร่วมอุดมการณ์ของน้องน้ำแข็งเนี่ยหื่นกามคุกคามกีหนีทหารเมาแล้วขับทำร้ายเพศแม่เคยวิ่งราวทรัพย์ทำร้ายคนเมาปลอมประวัติทิ้งงานลับลุกลานป่าสงวนและก็บาบาบาอีกมากมายประชาชนเขาก็รู้แต่ทำอะไรไม่ได้เพราะประชาชนไม่มีอำนาจและอีกอย่างมี เอฟ ซี บางส่วนบางส่วนนะสนับสนุนเพราะเขาบอกว่าน้องน้ำแข็งคนนี้เป็นคนดีคนดีที่มีคดีอืมตอนผมเป็นคนไม่ดีบอกเป็นภัยสังคมแต่พอคนดีมีคดีเพื่อนคนดีมีแต่คดีอาญา เอฟ ซี มองข้ามซะงั้นนะและคำถามที่ชอบมีคนไปถามว่าสสมีไว้ทำไม เอฟ ซี ของสสพวกนั้นก็ออกมาบอกนะมันเป็นคำถามเหมือนคนไม่มี เหมือนคนเรียนมาน้อยก็ดูไอ้พวกที่เรียนมาเยอะเด็กยังสนับสนุนคนมีคดีอยู่เลยส่วนเรื่องคนที่บริจาคใช้คำพูดที่ว่าคนบริจาคไม่ได้พูดคนพูดไม่ได้บริจาคอันนี้ผมว่า win-win ครับศีลเสมอกันเพราะต่างคนก็ต่างโอนให้คนที่ตัวเองชอบต่างคนก็ต่างใช้คำพูดนี้เหมือนกันเลยเพียงแต่ว่าไอ้คนที่มึงเชียร์ตรวจสอบไอ้อินฟูแต่มันดันไม่ยอมตรวจสอบตัวเองและแถลงว่าเงินบริจาคเอาไปทำอะไรบ้างทั้งๆที่มันมีงบประมาณในตำแหน่งอยู่แล้วได้เงินเดือนจากภาษีอยู่แล้วแถมไม่ได้เงินบริจาคอีกหลายกระทอดกว่ากันจอมพลังอีกแต่มันต่างตรงกันที่ว่ากลุ่มน้องน้ำแข็งรับบริจาคไปคนที่บริจาคเห็นอะไรเป็นชิ้นเป็นอันหรือประชาชนได้ผลประโยชน์อะไรจากตรงนั้นบ้างไหมแต่มองกลับมาที่อินฟูรับบริจาคมาแต่การกระทำมีหลายอย่างเลยแต่ดันไปพาดพัวพันกับไอ้แป้งอะดิแต่ส่วนกลุ่มน้องน้ำแข็งไม่ได้พัวพันกับแป้งนะแค่ไม่ชอบทหารและคนในกลุ่มมีคดีและก็ตรวจสอบไม่ได้และก็ไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันนอกจากไม้กระดานหนึ่งอันที่ตีข่าวแรมปีเออแบบนี้ก็สนุกดีนะยุบไปเถอะมูลนิธิคุณกันนะปล่อยให้มันเป็นหน้าที่พวกภาครัฐสสเถอะเพราะผลสุดท้ายคนที่เคยให้ช่วยที่บอกว่าซีตอนนี้เอาตัวรอดหมดแล้วเหลือตัวคนเดียวนี่คุณกันสมน้ำหน้าบางทีผมก็